โอเคฮะวันนี้นะคะฟาร์มไผ่ชนะโหวตนั่นเองเนาะ มาซึ่งถามว่าผมเคยทำฟาร์มไผ่ไปไหมผมเคยทำฟาร์มไผ่ไปแล้วเนาะมันอยู่ฝั่งนู้นซึ่งเอาตรงๆคือมันก็ไม่ได้ผลิตเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำให้มันใหญ่ๆตรงนี้เลยละกันฮะ มาเริ่มกันเลยมันไม่ค่อยมีอะไรยากเท่าไหร่เนาะฟาร์มไผ่ ก็นะมันนั่นแหละเราต้องการ hopper ก่อนฮะแล้วก็บล็อกโคลนอ่ะ ฟาร์มไผ่เรานะฮะจะเป็นแถวๆเนาะซึ่งเราจะเริ่มต้นด้วยตรงไหนดีเราจะแป๊บนึงนะ ดูขนาดก่อน คงน่าจะทำยาวมาถึงประมาณแถวๆนี้เนาะเพราะว่านั่นแหละผมขี้เกียจถมพื้นดินตรงนี้นะฮะ น่าจะประมาณนี้โอเคผมกะถูกละ โอเคเราเริ่มกันเลยละกัน เราจะเริ่มโดยการขุดร่องมันก่อนฮะผมนิดนึงให้มันสวยๆหน่อยอ่ะ ตรงนี้นะฮะจะเป็นแถวแรกของเราเนาะแถวแรกตรงนี้เราจะวาง hopper ไปเลยฮะ โอเคบน hopper นะฮะจะเป็นโคลนเนาะ ซึ่งถามว่าทำไมใช้เป็นโคลนเหรอพี่บล็อกโคลนนะฮะมันสามารถพา item เข้าไปในนี้ได้เนาะอย่างเช่นโยนท็อตเข้าไป ท็อตหายใช่ป่ะแล้วท็อตมาใน hopper เราแล้วโอเค ซึ่งนั่นแหละเราจะปลูกไผ่เหมือนบล็อกโคลนใช่ฮะไผ่สามารถปลูกบนบล็อกโคลนได้เนาะซึ่งมันก็โคตรจะ easy เลยถ้าเกิดเราใช้บล็อกโคลนมันเป็นได้ทั้งที่เก็บของแล้วก็เป็นได้ทั้งที่ปลูกไผ่เรานะฮะ เอาตรงๆนะคือไผ่เป็นบล็อกที่ไม่เรื่องมากอะ มันเป็นพืชที่แบบปลูกบนทรายก็ได้นะถ้าจำไม่ผิดอะ เหมือนแต่รู้สึกว่าเหมือนปลูกบน gravel กับ clay ไม่ได้มั้ง โอเค ฮะเรานี่ฟาร์มนี่คือมันไม่มีอะไรมากอะทุกคนฟาร์มมันเป็นหนึ่งในฟาร์มที่ง่ายมากฮะ มันเหมือนเอาง่ายคือมันเป็นฟาร์มที่เน้นจำนวนมากกว่าอันนี้นะเนาะ ซึ่งใครจะทำวิธี advance ก็ได้นะใครจะทำเป็นวงจรตัดไผ่รถตัดไผ่ก็ได้เนาะ แต่นั้นผมรู้สึกว่ามันดูลงทุนเยอะไปนิดนึงแต่มันก็เท่ดีนะ จุบจุบ โอเคคือมันฟาร์มไผ่กับฟาร์มอ้อยคือมันคือรูปแบบเดียวกันเลยครับเพียงแค่ว่าฟาร์มไผ่มันไม่ใช้น้ำเหมือนอ้อยอ่ะ อย่างนี้ฮะแล้วเราก็อย่างนี้ อ่ะฮะอันนี้ขุดออก อ่ะฮะ แล้วก็ต่อมาเลย แล้วก็ observer อย่างนี้จริงๆวางกี่อันวางสักอันสองอันก็ได้นะแต่ว่าผมงกฮะผมอยากให้ทรัพยากรมันผลิตได้เยอะที่สุด อ่ะฮะ ก็เลยต้องวางแบบนี้อ่ะฮะ โอเคแล้วเราก็ redstone ดิเฮ้ย redstone torch เอ้ย redstone dust ปิดอย่างนี้ อ่ะฮะ แล้วก็ไผ่มาปลูกเลยฮะ ใช่ครับแค่นี้คือเสร็จแล้วฮะไอส่วนระบบของเราคือมันโคตรง่ายทุกคนฟาร์มไผ่อะนะฮะเงียบ ได้ไผ่มาแล้ว <coughs> โอ้ย ฟาร์มไผ่เลยฮะ นี่ฮะมันปลูกได้เนาะมันปลูกไผ่โตบนโคลนได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ โอเค อันนี้เราก็เสร็จล็อตหนึ่งไปแล้วโอ้พูดไม่น่าขัดคำแม่งโตแล้วแฮะเราเสร็จล็อตหนึ่งไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เอากระจกมาปิดเลยฮะ กระจก ผมก็จะกระจกมาปิดเลยเพื่อไม่ให้ไผ่มันกระเด็นออกมาด้านนอกเนาะอ่ะฮะโอเค ชึบ ตรงนี้ด้วยอ่ะ แค่นี้ละฮะก็เสร็จไปหนึ่งฟาร์มแล้วซึ่งง่ายยากไหมไม่ยากเลยแต่ผมของกกระจกนิดนึงดิรู้สึกว่าอันนี้ขอขุดขอบมันหน่อยรู้สึกว่ามันดูเรียบไปและเป็นการประหยัดกระจกนิดนึง โอเค เอาล่ะ หลังจากนี้ผมคงต้องทำแบบนี้อีกประมาณหลายๆอันให้มันเต็มเลยเอาล่ะชุบชุบชุบ อ้าวทุกคนดูนี่สิฮะอันนี้คือสภาพตอนที่ผมทำเสร็จแล้วเนาะคือตอนแรกกะว่าจะทำเป็นหลังคาฮะจะเป็นหลังคาคุมอะไรไปมาแต่รู้สึกว่าแบบนี้มันสวยแล้วอะทุกคนคิดว่าแบบนี้มันสวยหรือยังนั่นแหละคือผมรู้สึกว่าแบบนี้มันเรียบง่ายแล้วมันก็ดูสวยดีถ้าเกิดคุมหลังคาไปมันน่าจะดูอึดอัดเปล่าๆยังไงก็ตามมาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชมนะคลิปอาจจะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่าฟาร์มนี้มันไม่ค่อยซับซ้อนอะไรเท่าไหร่เลยงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะไว้เจอกันบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ